ไปดูเรื่องที่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนนะครับในหลากหลายเรื่องกันบ้างครับไปกันที่เรื่องของการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดนะครับเพิ่มนะครับตรงนี้ครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับจะมีการขยายการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดเพิ่ม ยี่สิบสี่ โรคฟรีนะครับ
ค่ะ
เป็นการดูแลทารกแรกเกิดให้ได้รับการตรวจคัดกรองและก็รักษาโรคนะครับโรคนะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยนะครับมีสิทธิประโยชน์นะครับตามหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั่วหน้าแก่คนไทยและก็เด็กทุกคนนะครับโดยทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์นะครับก็พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกนะครับผมมีสัดส่วนก็คือมีผู้สูงอายุที่ค่อนข้างจะมากขึ้นหรือว่าก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุนะครับด้วยเรื่องของการแพทย์ที่ทันสมัยมากขึ้นครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่าคนปัจจุบันเนี่ยการเกิดลดลงนะฮะบางคนอยู่กันเป็นคู่แต่ไม่ได้คิดจะมีลูกนะครับซึ่งประเทศไทยเราเองนะครับวันนี้การเจริญพันธุ์นะฮะหรือว่าการเกิดเนี่ยก็ลดลงนะครับเฉลี่ย
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ นะฮะคือ
อืม
หญิงไทยหนึ่งคนจะให้กำเนิดบุตรหรือว่าทารกเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ คนนะครับผม
ค่ะ
และยังมีหญิงไทยอีกมากที่ไม่มีลูกครับ
ค่ะ
ทำให้เด็กเนี่ยนะครับไม่พอสำหรับการที่จะเป็นสังคมสูงวัยที่โตเร็วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าในยุคก่อนเนี่ยก็คือเบบี้บูมนะครับจะมีการเรียกว่ามีการให้กำเนิดลูกเนี่ยเยอะคนคนสูงอายุก็เลยเยอะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่จะให้ให้กำเนิดลูกเนี่ยก็น้อยลงนะครับแม้ว่าจะมีความพยายามเพิ่มอัตราการเกิดนะครับอย่างเช่นนะครับที่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สิงคโปร์ยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับสิงคโปร์ก็มีการให้ทั้งสวัสดิการแล้วก็ให้คอนโดต่างๆเพื่อให้คนที่มีลูกแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับดังนั้นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับจึงเน้นมาทำให้เด็กไทยคือในเมื่อเราไม่สามารถจะทำให้เด็กเนี่ยเกิดได้มากขึ้นเพราะว่าโดยความพร้อมของพ่อแม่ด้วยด้วยสถานการณ์ต่างๆจึงถ้าเด็กเกิดมากไม่ได้ก็จึงมาเน้นที่ให้เด็กที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีคุณภาพให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมีการเปิดศูนย์คัดกรองทารกแรกเกิดดูแลสุขภาพเด็กกลุ่มโรคพันธุกรรมนะครับเมตาบอลิกบริการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดเพิ่มแบบเอ่อเอ่อเพิ่มจำนวนโรคนะครับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น ยี่สิบสี่ โรคตามที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือว่าสปสช.ได้บรรจุการตรวจคัดกรองทารกแรกเกิดเพิ่ม ยี่สิบสี่ โรคไว้ในชุดสิทธิประโยชน์ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบริการฟรีสำหรับคนไทยและก็เด็กไทยทุกคนนะครับทั้งนี้ครับแต่ละปีไทยเราเนี่ยมีเด็กประมาณ ห้าพันแปดร้อย คนที่เกิดมาพร้อมความเสี่ยงต่อความพิการมีปัญหาทางร่างกายสติปัญญาบกพร่องหากได้รับการตรวจคัดกรองที่มีประสิทธิภาพนะครับจะช่วยให้ค้นพบความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเด็กได้ตั้งแต่ในครรภ์และแรกเกิดทำให้มีการส่งต่อการรักษาได้อย่างทันท่วงทีทำให้เด็กกลับมามีสติปัญญาและก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขครับสำหรับตรงนี้นะครับสิทธิประโยชน์ในการตรวจคัดกรองฟรีแก่เด็กนะครับก็จะประกอบด้วยการตรวจหาโรคทาลัสซีเมียชนิดรุนแรงนะครับกลุ่มอาการดาวต่างๆภาวะนะครับพร่องฮอร์โมนไทรอยด์แต่กำเนิดแล้วก็รวมไปถึงโรคพันธุกรรมเมตาบอลิกจำนวน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ โรคครับทั้งนี้หากคัดกรองทารกแรกเกิดได้ทุกรายนะครับจะช่วยลดเลยนะผู้ป่วยใหม่ที่เป็นเด็กแรกเกิดเนี่ย หกร้อยห้าสิบ คนต่อปี คือเราเจอเด็กที่มีความบกพร่องเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ห้าพันแปดร้อย คน การตรวจเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้ลดไปได้ประมาณ หกร้อยห้าสิบ คน ต่อปีก็เหลือประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับ ส่งผลให้ลดค่าใช้จ่ายของประเทศนะครับมากกว่าพันล้านบาทต่อปีครับ